สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ ฝึกพูดด้วยตัวเอง คลิปนี้จะเป็นเรื่องการใส่บาตรทำบุญนะครับ ก็จะเป็นบทสนทนาที่มีศัพท์เป็นพื้นฐาน Most foreigners don't realize Buddhism. Most foreigners don't realize Buddhism. ชาวต่างชาติส่วนมากไม่เข้าใจศาสนาพุทธ ประโยคนี้หมายถึงชาวต่างชาติที่ไม่เคยมาเที่ยวในเมืองไทยนะครับ บางครั้งในบ้านเขาอาจจะมีพระไทยนะครับเดินบิณฑบาต ซึ่งเขาก็สงสัยแต่ไม่รู้จะไปถามใครนะครับ The foreigners who come to Thailand will understand more. The foreigners who come to Thailand will understand more. ชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยจะเข้าใจดีขึ้น หรือเข้าใจขึ้นนะครับ หมายความว่าได้พูดคุยกับคนไทย หรืออาจจะเป็นไกด์จะอธิบายให้ฟัง หรือบางทีมาคุยกับชาวต่างชาติด้วยกันเองที่เคยมาเมืองไทยแล้ว แล้วก็เขาเข้าใจเขาก็จะอธิบายให้ฟัง The foreigners who come to Thailand will understand more. What will you like to do for tomorrow? What will you like to do for tomorrow? พรุ่งนี้คุณอยากจะทำอะไรไหม ก็เป็นคำถามง่ายๆนะครับ ถ้าจะทำอะไรก็จะได้เตรียมตัว What will you like to do for tomorrow? What will you like to do for tomorrow? อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามง่ายๆที่เราสามารถฝึกพูดแล้วเอาไปใช้เป็นคำถาม ฝึกออกเสียงนะครับให้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา I want to go to the temple. I want to go to the temple. ผมอยากไปวัด ประโยคนี้ระหว่างคนไทยกับชาวต่างชาติถ้าพูดจะมีความหมายต่างกันนะครับ คือคนไทยหมายถึงไปทำบุญ ส่วนชาวต่างชาตินั้นอาจจะไปดูศิลปะไปดูความงดงามของวัด แล้วก็อาจจะไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธเพิ่มเติม I want to go to the temple. ก็เป็นประโยคง่ายๆอีกเหมือนกันนะครับ I'd like to go to make merit and talk to the monk. I'd like to go to make merit and talk to the monk. ผมอยากไปทำบุญและไปคุยกับพระด้วย ประโยคนี้ก็คือชาวต่างชาติอาจจะสงสัยว่าอ้าวไปทำบุญแล้วทำไมต้องไปคุยกับพระด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนพระคือผู้มีความรู้และจะให้คำแนะนำต่างๆนะครับ แก่พุทธศาสนิกชน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวมาขยายความนะครับ I like to go to make merit and talk to the monk.
I am happy when I offer food to monks. I am happy when I offer food to monks. ผมมีความสุขเมื่อผมได้ทำบุญตักบาตร I am happy when I offer food to monks. คือคนไทยถ้าได้ทำบุญตักบาตรแล้วจะรู้สึกสบายใจอิ่มใจนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของชาวพุทธนะครับ ซึ่งฝรั่งหรือต่างชาติเนี่ยเขาไม่เข้าใจตรงนี้ I am happy when I offer food to monks. Giving food to monks is beneficial. Giving food to monks is beneficial. การทำบุญต่อพระสงฆ์เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ยังไงครับ การทำบุญก็คือการให้อาหารพระนั้น เพื่อให้พระนั้นได้มีเรี่ยวมีแรง และจะได้ทำกิจของสงฆ์ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชน Giving food to monks is beneficial. อันนี้ชาวต่างชาติก็ยังไม่เข้าใจ เราก็ต้องมาอธิบายเพิ่มเติม Giving is the reduction of greed. Giving is the reduction of greed. การให้คือการลดความโลภ ตรงนี้แหละครับเป็นหัวใจสำคัญ เพราะในทางศาสนาพุทธนั้นสอนว่า การให้คือการเสียสละ ถ้าคนรู้จักการเสียสละหรือมีการให้นะครับ โลกนี้ก็จะมีความสุข คือพูดง่ายๆศาสนาพุทธสอนให้คนไทยนั้นรู้จักการเสียสละ และก็เป็นการลดความโลภ ก็จะทำให้สังคมอยู่ดีมีสุขนะครับ A good monk will help people like teaching them. A good monk will help people like teaching them. พระสงฆ์ที่ดีจะคอยสอนให้คำแนะนำกับชาวบ้าน อันนี้แหละครับ คือกิจของสงฆ์ด้วย เมื่อชาวบ้านช่วยพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ช่วยชาวบ้าน ก็จะทำให้สังคมนั้นๆมีความสุข A good monk will help people like teaching them. ในสมัยโบราณนั้น พระหรือวัดก็คือโรงเรียนนะครับ Many problems can solve by the Buddhist monk. Many problems can solve by the Buddhist monk. ปัญหามากมายสามารถแก้ได้โดยพระสงฆ์ไทย คือหมายความว่าบางทีชาวบ้านแก้ไม่ออกคิดไม่ตกนะครับ พระสงฆ์ก็มาช่วยคิดช่วยแก้ให้ Many problems can solve by the Buddhist monk. อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจของสงฆ์ด้วยนะครับ This is a Buddhist society. This is a Buddhist society. นี่เป็นสังคมชาวพุทธ ซึ่งก็ปฏิบัติกันมาช้านานแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นระยะเวลา สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ หกสิบหก ปีแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ ในเรื่องของความอบอ้อมอารีมีน้ำใจนะครับ This is a Buddhist society. The happiness that the Buddhists can feel it. The happiness that the Buddhists can feel it. ความสุขที่ชาวพุทธสามารถรู้สึกได้ ก็หมายความว่าการทำบุญที่ชาวพุทธทำมานั้นนะครับ และการที่ได้ถวายอาหารหรือตักบาตรแก่พระสงฆ์หรือพระเนี่ย ก็คือการบำรุงศาสนาให้คงอยู่ต่อไปตราบกาลนาน แต่นั่นหมายความว่าพระก็ต้องปฏิบัติดีด้วยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ